ครับสวัสดีครับ เพราะว่าเรามีคนมาตัดผมแล้วเอาไม้ยมมาให้ด้วย กำลังตัดผมอยู่น้องเติ้ลเอามาเอามาเร็ว เติ้ลตัดทรงอะไรเติ้ล
รองทรงเด็กครับ
ตัดรองทรงเด็กเนาะดูวิธีตัดของช่างเติ้ลอย่างหล่อเลยเห็นไหมใช้แบตเตอเลี่ยนของยี่ห้อวอนเนาะ
ใช่ครับ
ครับ จริงๆผมกำลังตัดอยู่พอดีเลย ครับ
อย่าลงนะ
ไม่ลงไม่ได้ลงไม่ได้ถ่าย
เหรอ
อืม
เข้าไป
ครับ คนหล่อมากเลยครับ คุณยายพาหลานมาตัดผม
ยายไปหากิน
ด่าเขาไปเขาก็ไม่ว่าหรอกฝากอะไรถึงชาวเน็ตก็ไม่ว่าพาหลานมาตัดผม
ไปไกลๆไปไกลๆกูน่ะเคยเห็นทั่วประเทศไทยเลย
ครับ ครับ ตอนนี้พาหลานมาตัดผม ผู้ใหญ่ไหน ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังตัดสวมฟันเบอร์2นะครับ
พาป้าปูมาตัดผมครับ
ครับมีแขกมาเยอะมาก
ไม่มี
มึงมาตัดขายมึงตัดเร็วกูมา
ครับ คนตัดเขาก็
คนดำๆนั่นออกให้น้อง
ครับ
แม่แม่มือโลดโลด
คนที่ขาด
ที่ขาดเข้าไปเดี๋ยวก็อยู่กับคนขยัน เหนื่อยทุกทีคนขยัน
วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ช่างอ้อนก็ มีคนมาตัดผมเยอะเหมือนกันครับ ครับคนนี้ผมตัดทรงนักเรียนนะครับนี่ ครับ เติ้ลก็ตัดรองทรง ครับ รองทรงนักเรียนกับรองทรงกับทรงนักเรียน ตัดใกล้เคียงกันเติ้ลเขาก็ตัดรองทรง แล้วผมก็ ตัดทรงนักเรียน โดยใช้เบอร์2เป็นตัวตัดเนี่ย สวมเบอร์2แล้วก็ยกขึ้นยกปัตเตอร์เลียนขึ้นไถติดหนังอย่างนี้ ปืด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 ส่วนตัดทรงรองทรงเขาก็ใช้เบอร์ 0.5 เบอร์1ตัด ครับ นี่ผมตัดทรงนักเรียนผมก็ไถแบบง่ายๆเลย ใช้ปัตเตอร์เลียนฟันเบอร์2ตัด นอกนั้นแล้วก็ พอใช้ข้างบนเบอร์2เสร็จเราก็เอาเบอร์1เบอร์2นี่ออกปุ๊บนะ พอเอาเบอร์2ออกเราก็ ตัดด้วยเบอร์ 0.3 เก็บขอบอย่างนี้ดูนะครับ เก็บขอบอย่างนี้ เก็บขอบฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เท่ากันโดยปรับเบอร์3กิ๊กนี่ลงนะ
ไอ้ตรงไฟไอ้ของไอ้ถูกตัด
ครับนี่ดูหน้าตาเขาก็หล่อ ทาแป้งมาเหมือนลิงวอกเลยเนาะ ทามา <laughs> ไม่รู้แม่ทาให้หรือหลานทาให้ก็ไม่รู้ วิธีตัดด้านข้างเราก็ทำอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนั่งเฉยดีเนาะ นี่ครับตัดทรงนักเรียนแบบง่ายๆแล้วก็ตัดง่ายๆแบบนี้เลยครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยวิธีขึ้นทรงนักเรียน อันนี้วิธีตัดรองทรงต่ำเขาก็ตัดอย่างนี้นี่ใช้เบอร์ 0.5 เป็นตัวตัด ดูนะครับนั่นเห็นไหมเขาทำอย่างสวยเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ด มองด้านหน้ามองด้านหลังหน้าตาก็หล่อเหมือนเดิม ครับ ครับ เขาก็ให้เซ็ตพร้อมกันนั่นแหละเขาทำดาตำดาถ่ายดาก็ทำได้เนาะ เขา คนเขาฝีมือเนาะ ที่นี่เขาก็ทำไปเล่นไปมันก็หัวนักเรียนก็ออกมาเป็นทรงนักเรียน ครับชาวเน็ตก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยช่างอ้อนไม่บ้าแต่คุณวันชัยนะเป๋อครับ ครับ สองคนเขาเล่นอยู่ด้วยกันเขาเล่นไลน์เล่นเฟซอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นคนที่ด่าคนที่ชอบคนที่ชมก็ขอบพระคุณครับขอบคุณพระคุณมากๆเลยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณนะครับ ผมก็ทำอะไรที่สายบ้าสายฮาของผมอยู่เลยครับ มันไม่ใช่สายคนดีหรอกสายคนบ้าสายฮาเฮ
ปิดด้วยมึงละอะไรดู
้ <laughs> ลูกค้าก็บ่นผมใหญ่เลยครับว่าละตัดให้หลานด้วยครับขอบคุณครับละก็ละครับดูหน้าตาลิงวอกลิงวอก
มึงมีไหมคะแนนไหม
ครับ